นี่อันนี้ทุเรียนหกภูนะครับ สามสี่ห้าหกนะเนี่ย นี่ครับทุเรียนสวนพี่เล็กห้วงน้ำขาวนะครับ มีทุเรียนหกภูอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ นี่หกภูนะ นี่ แล้วน้ำหนักดีมากเลย นี่ นี่เต็มทุกภูเลย เนาะแล้วก็วันนี้มาตัดทุเรียน นะครับแล้วก็ลูกสวยๆหนามสวยๆหนามที่หมดเลยนะครับ หลังจากใช้ที่เคยเขาเพชร สูตรสามสี่ห้า ในการขยายแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า ปีนี้วิกฤตหนักนะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งสวนเนี่ยสวนผลผลิตเสียหายเยอะเลยแต่ว่าสวนพี่เล็กเนี่ยก็ถือว่าผ่านวิกฤตได้แล้วก็แทบจะไม่มีต้นป่วยเลย นะครับแล้วก็ยังให้ผลผลิตได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้เนาะ แล้วก็บอกได้เลยลูกหนามสวยๆงั้นเลย นี่ครับ หนามดีๆหมดเลย อ่า นะครับมาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วแป๊บซี่ระวังครับมาแล้วมาเรื่อยๆตอนนี้ อืม นี่ก็ตัดมาแล้วครับรอรอช่างแล้วก็ วันนี้มีการ เพื่อความชัวร์ก็มีการเอาเครื่องมาตรวจแป้งด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยนะครับ เอาละครับก็อันนี้ นะครับก็อยู่สวนพี่เล็กเนาะก็เราติดตามผลงานกันมาถ้าพูดถึงก็เป็นสิบปีแล้วก็ปีนี้ปีหกเจ็ดก็ติดตามกันมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ทำใบตั้งแต่ทำดอกตั้งแต่เจอวิกฤตฝนตกผ่าดอกเอ่อพาลูกค้ามาเยี่ยมสวนแล้วก็จนมาถึงขั้นกระบวนการสุดท้ายแล้วครับก็คือตัดตัดทุเรียนแล้วก็ซึ่งก็ตัดและเริ่มตัด นะครับก็บอกได้เลยว่าวันนี้เฉพาะตัดวันนี้นะก็ประมาณสักสามสิบตันบวกลบได้นะครับแต่ว่าตัดเนี่ยมาแล้วเนี่ยหลายวันแล้วเดี๋ยวรวมๆแล้วน่าจะเป็นหลักร้อยตันเลยครับ อ่าร้อยกว่าตันเพราะว่ามีหลายแปลงด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะปีนี้แทบไม่มีต้นป่วยเหมือนเดิมเลยในในภาวะที่วิกฤตแบบนี้ ก็ถือว่าก็ผ่านไปอีกปีหนึ่งซึ่งเป็นปีที่มหาโหดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำนะครับเรื่องเอ่อพี่เล็กโดนฝนตอนดอกบานโอ้โหผ่าวิกฤตกันมาสุดๆแต่ก็ผ่านกันมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ ปีนี้นะครับดูเปอร์เซ็นต์แป้งของพี่เล็กแล้วกันเนาะนี่ ประมาณสามสิบหกนะครับเนี่ย อันนี้เนื้อเยอะนะครับเนี่ยหนามนะครับดูหนามจะไม่มีหนามที่ว่าหนามโตหนามใหญ่นะครับถ้าใช้เขาเพชรก็จะหนามถี่เนื้อเยอะเม็ดเล็กนะครับแล้วก็สีนี่ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็ ก่อนจะจบไปวันนี้ก็ได้กินชะนีเนื้อเหนียวของพี่เล็กอีกแล้วนะครับแล้วก็กินให้ดูนะครับ เจอกันใหม่ส่วนหน้าครับแต่ส่วนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ <laughs>